ตำถั่ว หมูแฮมก้อนยักษ์ ขนมจีนลวก แล้วก็ผักนะคะ บาย สวัสดีค่ะ Isaan In America ค่ะพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันกับนิ้งแล้วนะคะมื้อนี้ค่ะนิ้งได้แนวกินมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าเด้อมื้อนี้ได้ตำถั่ว หมูแฮม ขนมจีนลวกนะคะผักบุ้งกับใบบัวบกอยู่หลังบ้านนี่เก็บมาสดๆบางหันค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันสบายดีแฮงทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเป็นตาแซ่บบ่ตำถั่ว หมูแฮมก้อนยักษ์ ขนมจีนลวกแล้วก็ผักนะคะมาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง มาลงไม้ลงมือกันเลยขอใส่มีดตัดจักหน่อยเนาะมันตอนใหญ่ซื้อมาเขาเจ้าขายได้ตอนใหญ่ๆจั่งซี้ครับไอ้หมูแฮมเนี่ย <laughs> มันมีมันแทรกอ่ะขอเรื่องขนมจีนมาข้างนี้นะอย่าวางใส่ตรงที่มันหยิบยาก <laughs> มากินข้าวนำกันค่ะครับผักบุ้งจากหลังบ้านโอ้ยกินนอนหลับแซ่บ ผักกรอบๆ พอได้เก็บมา กินต่อ โอจินตื่น ไปเอาโอจินมา ฉ่ำมากนะ อันนี้เอาถาดน้อยๆ ห่อไว้ข้างล่างค่ะ บ่ให้มันถืกน้ำตำบักถั่วเนาะ เพราะว่ากินบ่เบิดดอก ก้อนใหญ่ปานเนี่ย เป็นโลพู้นนะ <laughs> จ้ะ จ้ะ ตำบักถั่ว ตำกินกับหมูแฮมอย่าตำเค็มหลาย เพราะว่าหมูแฮมมันสิมีรสชาติอยู่แล้ว ใบบัวบกหอมๆ กินน้ำลูก ผักบุ้งปลูกเอาไปเดือนนึงก็ได้เต็ม พี่น้องผู้ใดอยู่ห้องเช่าเนาะอยู่คอนโด อพาร์ตเมนต์ก็ปลูกได้ค่ะปลูกใส่กระถางเนาะ ตัดกินแล้วมันก็สิแตกออกมาเบิ่งใน YouTube ดอกว่า มันสิแตกออกมาเรื่อยๆ สดตำบักถั่ว จับ ลืมใส่บักกอกไม่บักกอกในตู้ช่องฟรีซ บ้านเฮาก็น่าสิมีขายเนาะ หมูแฮมก้อนใหญ่จั่งซี้น่าสิมีขายเบิดแล้วล่ะหนูว่า เฮ็ดอันสปาเกตตี้เบคอนก็แซ่บ มันบ่เค็ม หมายถึงว่าบางยี่ห้อมันสิเค็มหลาย แต่ว่ายี่ห้อเนี่ยบ่เค็ม แซ่บมันดี แซ่บ โอ้ย เผ็ด เผ็ดพี่น้อง อุ้ย เผ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆ ไปนำกันนะคะเด้อ มื้อนี้ มื้อนี้หัวหน้าคณะหมอลำขอข้าวหน่อยบ่นอน อ่ะ บ๊ายบายยังไงลูก บ๊ายบาย คิสคิสยังไง คิสคิส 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 บาย คิสคิส คิสคิส คิสคิสยังไง คิสคิส อ่ะ จมูกอยู่ไหน Nose Where's nose? Where's nose? Nose โอเค <laughs> บาย